พระชะตาชีวิตรักของรัชกาลที่ 6 กับปณิธานในการเลือกคู่ว่าจะไม่ขอเอาน้องเป็นเมีย กับจุดยืนของเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถและขอขอบคุณที่มาของข้อมูลส่วนหนึ่งจากหนังสือประวัติต้นรัชกาลที่ 6 โดยรามวชิราวุธ เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่องKANA LABสวัสดีครับ ในงานพระราชพิธีเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีทรงทำบุญพระบรมอัฐิของรัชกาลที่ 4 แล้ว รัชกาลที่ 6 ทรงเล่าไว้ในหนังสือประวัติต้นรัชกาลว่าในงานนี้เสด็จแม่ได้ตรัสแก่ฉันว่าให้เลือกคู่เสียทีเถิดทรงอ้างว่าทูลกระหม่อมรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นพระราชบิดานั้นทรงบ่นว่าอยากให้รัชกาลที่ 6 มีเมียซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสวภาหรือเสด็จแม่ของรัชกาลที่ 6 มีพระประสงค์ตั้งใจให้รัชกาลที่ 6 ทรงเลือกคู่จากลูกสาวบรรดามีของรัชกาลที่ 5 ซึ่งก็นับว่าให้เลือกน้องสาวต่างแม่เป็นเมียเจ้าถึงขั้นแนะว่าให้รัชกาลที่ 6 เลือกหญิงน้อยหรือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้านิพานพดลซึ่งเป็นพระธิดาของรัชกาลที่ 5 กับพระวิมาดาเธอกรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัตดาซึ่งนับว่าเจ้าฟ้านิพานพดลนี้เป็นน้องสาวคนสนิทพระองค์หนึ่งของรัชกาลที่ 6 มาตั้งแต่ที่ทั้งคู่ยังทรงพระเยาว์แต่รัชกาลที่ 6 ก็ได้ทรงตอบยืนยันอยู่เช่นที่ได้เคยยืนยันมาแล้วว่าจะไม่ยอมเลือกน้องสาวเป็นเมียเป็นอันขาด แล้วรัชกาลที่ 6 ยังทรงเล่าเสริมเรื่องการเลือกน้องสาวเป็นเมียที่ได้กล่าวพาดพิงไปถึงพฤติกรรมของสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถพระอนุชาของรัชกาลที่ 6 เอาไว้ด้วยตอนหนึ่งว่าน้องชายเล็กเมื่อศึกษาอยู่ยุโรปด้วยกันเคยพูดถึงการเลือกเมียได้เคยคัดค้านอย่างแข็งขันถึงธรรมเนียมการเอาน้องสาวเป็นเมียนั้นจะต้องงดเพราะทำให้ชาวโลกติเตียนนักแต่เมื่อน้องชายเล็กได้กลับมาเยี่ยมบ้านและได้พบรักกับพระองค์เจ้าเยาวภาพงษ์สนิทหนึ่งในน้องสาวต่างแม่ก็กลับเปลี่ยนทีท่าในเรื่องนี้แล้วกลับบอกรัชกาลที่ 6 ว่าพระองค์ควรจะเลือกน้องสาวคนหนึ่งมาเป็นเมียจะได้หมดปัญหาไป แต่รัชกาลที่ 6 กลับทราบความจริงที่ว่าน้องชายเล็กต้องการให้พระองค์เป็นด่านหน้าในการทูลขอพระบรมราชานุญาตจากพระราชบิดาเพื่อเลือกน้องสาวเป็นเมียรัชกาลที่ 6 จึงตั้งคำถามว่าถ้าถูกพระราชบิดากริ้วจะทำอย่างไรน้องชายเล็กกลับตอบปัดๆว่าก็ต้องหาอุบายใหม่ รัชกาลที่ 6 ก็ถามอีกว่าแล้วถ้าได้รับพระบรมราชานุมัติขึ้นมาจริงจะบอกแก่ประชาคมโลกอย่างไรน้องชายเล็กก็อ้างว่าปรึกษาเสด็จแม่มาแล้วเห็นตรงกันว่าจะอ้างธรรมเนียมว่าเป็นไปตามระเบียบศาสนาแต่รัชกาลที่ 6 ทรงไม่เห็นด้วยทรงมองว่าฝรั่งต่างชาติต่างรู้จักศาสนาของเราไม่น้อยการไปหลอกเขายังไงเสียก็จะถูกจับได้จะกลายเป็นว่าเสียชื่อไปเปล่าๆ ซึ่งจากจุดยืนเดิมของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถหรือน้องชายเล็กที่เคยไม่สนับสนุนและหันกลับมาสนับสนุนธรรมเนียมการเลือกน้องสาวเป็นเมียเพราะพระองค์ทรงมีความรัก แต่ชีวิตนั้นน่าขำเพราะผลสุดท้ายแล้วน้องชายเล็กก็ไม่ได้ลงเอยกับน้องสาวจุดยืนของน้องชายเล็กจึงได้เปลี่ยนกลับเป็นว่าที่ถูกควรพยายามหาผู้ที่ไม่ใช่ญาติเป็นเมียจึงจะได้เลือดใหม่เข้ามาช่วยบำรุงเลือดในสกุลตนเพราะการแต่งงานกับน้องสาวอาจให้โทษได้มากคือนอกจากที่จะถูกติเตียนยังมีโทษทางการแพทยศาสตร์อีกด้วย น้องชายเล็กยังอ้างความเห็นจากทางการแพทย์อีกว่าการที่หญิงชายผู้เป็นญาติสนิทแต่งงานกันอาจมีผลร้ายแก่ลูกคือทำให้เป็นบ้าหรือสมองอ่อนหรือเป็นฝีในท้องหรือเป็นโรคเลือดน้อย ซึ่งหลักการไม่เลือกน้องเป็นเมียนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ทรงยึดมั่นเป็นปณิธานมากว่าจะไม่ทรงเลือกน้องเป็นเมียแม้จะต้องทุ่มเถียงกับใครๆมากมายจนเหลือที่จะจดจำถึงขั้นโดนขู่ว่าถ้าไม่ทำเช่นนั้นจะนับว่าเป็นผู้ผิดพระราชประเพณีรัชกาลที่6จึงทรงตอบด้วยความจริงที่ว่าในพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ที่ได้น้องเป็นพระชายานั้นมีอยู่เพียง2รัชกาลคือรัชกาลที่2ที่ได้ทรงเลือกเอาเจ้าฟ้ากุณฑลน้องสาวต่างพระมารดาเป็นพระมเหสีกับรัชกาลที่5ทูลกระหม่อมพระราชบิดาของรัชกาลที่6เท่านั้นที่ได้เลือกพระคณิษฐาต่างพระมารดาขึ้นเป็นพระชายาของพระองค์แต่สุดท้ายแล้วใครจะคัดค้านพลังของคนเป็นแม่ได้รัชกาลที่6ก็ไม่อาจคัดค้านเสด็จแม่ได้เช่นกันถึงแม้จะไม่ต้องเลือกเอาน้องสาวเป็นเมียได้แล้วแต่พระองค์ก็ต้องเลือกเจ้าหญิงซึ่งเป็นพระญาติสนิทมาเป็นคู่ตามพระราชสวนีอยู่ดีจึงต้องเลือกเอาเจ้าหญิงที่เป็นญาติสนิทมาหนึ่งองค์เพื่อให้เหมาะแก่พระฐานะของรัชกาลที่6ซึ่งจะขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไปและเพื่อจะส่งผลต่อพระชาติกำเนิดของพระราชโอรสของรัชกาลที่6ที่จะมีพระชาติกำเนิดอันประเสริฐที่เรียกว่าอุภโตสุชาติตามคติความเชื่อทางศาสนาที่เป็นแบบแผนโบราณราชประเพณีคือผู้ที่มีชาติกำเนิดประเสริฐจากทั้งสองฝ่ายทั้งจากฝ่ายพระราชบิดาและพระราชมารดาที่เป็นเจ้าเสด็จแม่จึงได้เลือกเอาหม่อมเจ้าทิพรัตนประภาเทวกุลลูกสาวของพี่ชายเสด็จแม่ซึ่งก็คือลูกสาวของลุงของรัชกาลที่6ให้มาเป็นคู่หมายของรัชกาลที่6โดยเสด็จแม่ตกลงจะทรงรับหญิงโอไปฝึกฝนให้เรียบร้อยก่อนจึงจะทูลขอพระบรมราชานุญาตจากรัชกาลที่5ต่อไป ซึ่งการเลือกคู่แบบคลุมถุงชนนี้รัชกาลที่6ทรงรู้สึกชอบกลนักเพราะพระองค์เองก็ทรงไม่ศรัทธาผู้ที่ต้องจับคู่กันด้วยวิธีนี้แต่ในสุดท้ายแล้วรัชกาลที่6กลับต้องมาทำเสียเองถึงจะมีผู้ใหญ่กล่าวไว้ว่าแม้ไม่ได้รักกันแต่กินอยู่กันไปก็จะรักกันมันก็จริงอยู่บ้างที่อยู่ๆกันไปก็รักกันได้แต่มันจะกลายเป็นว่าชีวิตรักของพระองค์จะกลายเป็นการทดลอง คือถ้าสำเร็จก็มีความสุขพอประมาณ แต่ถ้าไม่สำเร็จดังคาดก็คงเป็นทุกข์และน่ารำคาญมากอยู่ ส่วนเรื่องของหญิงโอ รัชกาลที่6ทรงเล่าว่าไม่เคยได้รู้จักมักคุ้น และนึกไม่ออกว่าหน้าตารูปร่างอย่างไร ทั้งคุณสมบัติก็ไม่ปรากฏมามีอย่างไร รู้แต่ว่าเป็นลูกของเสด็จลุงกับแม่ใหญ่ ส่วนพวกลูกเมียน้อยของเสด็จลุงนั้นไม่ผ่านรอบคัดเลือกของเสด็จแม่ทั้งหมด การเลือกเมียให้รัชกาลที่6ในครั้งนั้น ดูไม่เห็นใครค่อยพะวงถึงความสุขของพระองค์นัก เพราะมัวนึกถึงแต่ความเหมาะเสียมากกว่า แถมหญิงโอยังเคยแผลงฤทธิ์ลงนอนดิ้นร้องกรีดกรีดมีลักษณะของโรคฮิสทีเรีย แต่เสด็จแม่ทรงพระดำริว่าถ้าได้มีผัวเสียแล้วคงจะหาย รัชกาลที่6ทรงว่าข้อนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าไม่หายล่ะ พระองค์เองจะไม่ต้องมีเมียคุ้มดีคุ้มร้ายหรือ เสด็จแม่ถึงกับออกพระโอษฐ์ว่าสำหรับผู้ชายไม่เห็นยากอะไร เพราะเมื่อเมียไม่เหมาะใจก็หาเอาใหม่ได้ แต่ทว่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีเสด็จแม่ในรัชกาลที่6ก็ทรงพยายามฝึกอบรมหม่อมเจ้าทิพรัตนประภา พระธิดาของกรมพระยาเทววงศ์วโรปการกับหม่อมใหญ่ให้พร้อมสำหรับการเป็นว่าที่สมเด็จพระบรมราชินีในอนาคตของรัชกาลที่6แต่ก็ไม่สำเร็จถึงขั้นบานปลายเป็นปัญหาใหญ่จนสุดท้ายแล้วเสด็จแม่กลิ้วและทรงบอกงดไปเอง และสุดท้ายนี้นี่ก็คือเรื่องราวความรักและจุดยืนของพระมหากษัตริย์ที่ต้องทรงคำนึงถึงประโยชน์ความเหมาะสมโดยต้องใช้สมองมากกว่าหัวใจเพื่อให้ถูกต้องยกเว้นพระราชฤทัยของพระองค์เองพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นั่นเองเพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่านึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึงKANA LABช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์